สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน EP ที่ 743 กันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมใน EP ที่ 743 กันนะคะ วันนี้นะคะท่านมีพระบ้านพระงานสายประกวดนะคะ ทั้งมีดหมอของหลวงพ่อกวยนะคะ หรือจะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ พิมพ์หลังเตารีดค่ะท่าน สนใจรายการไหนให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ หรือท่านใดนะคะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 18 นะคะ รายการนี้ก็เป็นสร้อยนะคะ เป็นหยกดำนะคะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะท่าน แล้วก็หมายเลขที่ 19 ก็เป็นสร้อยนะคะ มาพร้อมนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ สนใจรายการไหนให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ หากท่านใดสนใจหมายเลข 3 นะคะ ท่านก็จะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมฉบับนี้เลยนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะท่านของหลวงปู่เผือกนะคะ รายการนี้นะคะ ได้รับรางวัลเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะท่านอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 16 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อทวดนะคะ หลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดได้หมายเลขไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รายการที่ 10 รายการที่ 11 นะคะท่านก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะคะพี่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1 ค่ะ วันนี้รายการที่ 1 นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะพี่ๆ เป็นพระกิ่งหน้าไทยนะคะ สมเด็จพระสังฆราชนะคะ นี่ค่ะ เนื้อโลหะผสมนะคะ วัดสุทัศน์วรารามนะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ประเภทเป็นพระกิ่งพระชัยวัฒน์นะคะท่านรายการนี้นะคะ ท่านจะได้รับพระกิ่งพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันที่ 650 บาทค่ะ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นพระกิ่งหน้าไทยสมเด็จพระสังฆราชนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะ อยู่ในถุงซีลเลยนะคะพี่ๆ สวยมากๆเลยนะคะ ฐานสูงนะคะพี่ๆ ใต้ฐานนะคะ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ลงกล้องสดให้ชมกันชัดๆนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ หมายเลข 1 ค่ะ น้องขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นพระกิ่งหน้าไทยสมเด็จพระสังฆราชแพรนะคะพี่ๆ เนื้อโลหะผสมวัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ ชมรมอนุรักษ์พระเครื่องไทยค่ะ ท่านได้รับหมายเลข 1 นะคะ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข 2 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รุ่นแรกค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆประเภทเป็นเหรียญพระพุทธเหรียญพระคณาจารย์ วัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ท่านจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ ในการประกวดพระเครื่องพระบูชา และเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศค่ะ รายการนี้ท่านได้รับหลวงพ่อคงน้องปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ 650 บาทค่ะ 650 บาทนะคะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ พระงานสายประกวดนะคะ ต้องไม่พลาดนะคะ พี่ๆวันนี้จองมาได้แค่1เหรียญเท่านั้นนะคะ คือเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ นะคะเหรียญสวยมากๆเลยนะคะ ถึงมือพี่ๆในสภาพเหรียญสวยสมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะพี่ๆเพราะว่าได้รับรางวัลมาแล้วก็ซีลถุงเลยนะคะ อยู่ในถุงซีลแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะ หน้าตานะคะ หลวงพ่อท่านชัดนะคะ จมูกไม่บี้นะคะ ใบหูดวงตานะคะพี่วัดบางกระพร้อมนะคะ เนี่ยค่ะเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ อายุท่าน 77 ปีค่ะ สวยนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงรมดำพร้อมหูห่วงเลยนะคะ เป็นเหรียญราบผลพูนทวีค่ะ เหรียญราบผลพูนทวีนะคะ เนี่ยค่ะศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อค่ะ รายการนี้ท่านได้รับนะคะ หมายเลข 2 วันนี้ให้ทันกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ 650 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข 3 นะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชของหลวงปู่เผือกค่ะ วัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นรูปหล่อยอดนิยมนะคะพี่ได้รับรางวัลเช่นกันนะคะ ในการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะคะ พี่หนูจองได้มา1รายการเท่านั้นนะคะ พระพุทธชินราชท่านใดรับแบ่งปันเท่ากันเลยนะคะ ที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ เป็นพระพุทธชินราชของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ๆให้ดูหน้าตากันค่ะนี่ค่ะ เศียรแหลมๆโค้งงดงามเลยนะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะพี่ๆเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ของหลวงปู่เผือกนะคะ รายการนี้ค่ะ ให้ดูกันอีกทีนะคะ องค์หล่อโบราณงดงามนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ ชินราชนะคะ นี่ค่ะ หากท่านใดสนใจบูชารายการนี้นะคะ น้องปอยแบ่งปันให้เลยที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ650 บาทนะคะ หมายเลข 3 ค่ะ ท่านใดได้ไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข 4 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆ เป็นเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ ต่อโค้ดเฉลิมพลค่ะ นี่ค่ะ มีโค้ดเฉลิมพลตรงใต้ฐานนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ จังหวัดปัตตานีท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลย 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆหลวงปู่ทวดนะคะ วันนี้มีมาให้ชมกัน 2 องค์นะคะ นี่ค่ะไม่มีแล้วนะคะ องค์นี้นะคะ ต่อโค้ดหมายเลข 101 ค่ะ โค้ดหมายเลข 101 นะคะพี่ๆเลขโค้ดสวยด้วยนะคะ มีคำว่าเฉลิมพลด้วยค่ะ หากันยากนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะพี่ๆนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้เลยนะคะ หมายเลขโค้ด101 ท่านใดรับนะคะ รายการนี้แบ่งปันให้ที่ 450 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข 5 ค่ะ องค์นี้นะคะ ต่อโค้ดเฉลิมพลเช่นกันนะคะพี่ๆแบ่งปันที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่ากันนะคะ มาดูหมายเลขโค้ดองค์นี้กันนะคะ ท่านใดสนใจหมายเลข 5 นะคะ เลขโค้ดรายการนี้เลข 8700 นะคะพี่ๆ8700 นะคะ เลขสวยเช่นกันนะคะนี่ค่ะเนื้อเปียกทองทั้งองค์หน้าตาท่านชัดนะคะ ลายเส้นนะคะพี่ งดงามเลยนะคะ ไม่พลาดนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ รูปหล่อลอยองค์ท่านเนื้อเปียกทองทั้งองค์ค่ะ ท่านใดรับได้พร้อมกล่องเลยนะคะ หมายเลข 5 ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ 450 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 6 นะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญปฏิมากรนะคะ มงคลบพิตรนะคะพี่ๆเหรียญศรีอยุธยาค่ะ เลี่ยมกันน้ำให้หนาๆแบบนี้เลยนะคะ ได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ จังหวัดอยุธยานะคะ เหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะ เป็นเหรียญปฏิมากรนะคะพี่ๆมงคลบพิตรนะคะ ท่านได้รับเหรียญนี้ปล่อยที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข 7 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะพี่ๆนี่ค่ะ มีคราบทองเห็นคราบทององค์ลงรักปิดทองท่านชัดนะคะ ลายกระหนกข้างค่ะ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ อยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะกำแพงเพชรค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่านะคะ ด้านหลังเลี่ยมปิดนะคะพี่ๆแล้วก็พร้อมห่วงให้เลยนะคะ ท่านใดรับพระซุ้มกอองค์นี้นะคะ แบ่งปันที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข 8 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะพี่ๆนี่ค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีบิ่นไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆดูนะคะ เนื้อผงค่ะเซียนแหลมๆทะลุซุ้มอกท่านเต็มฐานท่านเต็มนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะ เลี่ยมกรอบให้หนาๆเลยนะคะ พี่ดูนะคะ ด้านข้างค่ะ เลี่ยมหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดรับองค์นี้นะคะ น้องปอยแบ่งปันให้ที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข 9 ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นมีดหมอนะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ เล่มนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะพี่คาดแหนด้วยนะคะ เป็นแหนเงินค่ะ นี่ค่ะ เล่มยาวเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆนะคะนี่ค่ะ เป็นคาดแหนเงินนะคะ พี่ๆของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามชัยนาทค่ะ นี่ค่ะคาดแหนเงินงดงามเลยนะคะ ตรงด้ามจับนะคะพี่ๆเนื้อสวยเนื้อฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เล่มนี้หากท่านใดสนใจนะคะ ของหลวงพ่อกวยเล่มยาวนะคะพี่ๆขอปล่อยแบ่งปันให้เลยเล่มนี้ที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆดูหน้าเกี้ยวตรงนี้นะคะนี่ค่ะเป็นหน้าเกี้ยวงดงามลายเส้นคมใบสวยเลยนะคะ พี่ๆดูนะคะ ใบหน้าเกี้ยวงดงามมากๆค่ะ ท่านใดรับเล่มนี้นะคะ แบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆ700 บาทพร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะ ตรงปลายนี่งดงามค่ะพี่ๆนี่ค่ะ ท่านใดรับนะคะ แบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ของหลวงพ่อกวยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนำไม้บรรทัดมาวัดให้กับพี่ๆนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเล่มนี้ยาวประมาณ6นิ้วได้เลยนะคะ เล่มนี้ยาวประมาณ6นิ้วค่ะ ท่านใดสนใจวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่700 บาทเท่านั้นนะคะ700 บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลข10นะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ พี่ๆเนื้อผงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบฝังพลอยเลยค่ะ พร้อมห่วงๆเลยนะคะ นะคะท่านได้รับพระสมเด็จไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมให้ท่านได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยค่ะ ให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่450 บาทพอค่ะ450 บาทนะคะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่11ค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะ องค์นี้องค์ลงรักปิดทองค่ะพี่ๆนี่ค่ะ สวยไม่แพ้กันแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ถูกใจศรัทธาองค์ไหนให้ทันกันนะคะ วันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ องค์นี้ท่านใดรับปล่อยที่450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่12ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันลงยานะคะพี่ๆเหรียญพ่อกันวัดพญาตการามจังหวัดอยุธยาค่ะ เนื้อลงยาสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อกันรายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่13ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นองค์หล่อพ่อไปนะคะพี่ๆเหรียญหล่อพ่อไปค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เลี่ยมกรอบลายไทยงดงามค่ะ เลี่ยมหนาๆเลยนะคะ รูปหล่อพ่อไปรายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบลายไทยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 14 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะของหลวงปู่หมุนค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ จังหวัดศรีสะเกษด้านหลังนะคะ ก็ลงยันอักขระท่านเต็มนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะพี่ๆเนื้อผงนะคะ เป็นเหมือนจะเป็นใบโพนะคะพี่ๆนี่ค่ะ แกะสลักได้งดงามเป็นใบโพเนื้อผงหลวงปู่หมุนนะคะ ท่านได้รับนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 15 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะคะ พี่ๆดูนะคะ เนื้อว่านหน้าตาท่านชัดเลยนะคะ ฐานดอกบัว 2 ชั้นค่ะนี่ค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อเก่าเดิมเลยนะคะคราบไข่ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะพี่ๆสวยน่าเก็บมากๆค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แบ่งปันที่ 450 บาทค่ะ รายการนี้นะคะ 450 บาทนะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ให้พี่ๆดูคราบไข่นะคะ งดงามค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 16 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะ หลังเตารีดพิมพ์ใหญ่ปี 05 วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ พระหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะ สวยมากๆค่ะ ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศวันนี้ปล่อยให้เลย 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ อยากเช่าบูชานะคะพี่ๆดูนะคะ ฐานดอกบัว 2 ชั้นค่ะ เป็นเนื้อทองแดงเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เนื้อจะออกสีแดงนะคะงดงามค่ะหน้าตาท่านชัดจมูกท่านโด่งๆเลยนะคะพี่ๆเป็นหลังเตารีดนะคะ นิยมเก็บกันด้วยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ท่านจะได้รับนะคะ พร้อมใบประกาศค่ะ วันนี้นะคะให้ทันกันนะคะพี่ๆท่านใดรอหมายเลขนี้อยู่วันนี้ปล่อยที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 17 ค่ะ รายการนี้เป็นของหลวงปู่ไข่นะคะ วัดบพิตรพิมุขนะคะ วัดเชิงเลนค่ะ กรุงเทพค่ะพี่เหรียญเป็นเหรียญเนื้อกระไหล่เงินนะคะ ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ไข่วัดบพิตรนะคะ หรือวัดเชิงเลนค่ะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหล่เงินนะคะ พร้อมกล่องเลยนะคะ อยู่ในกล่องค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ พร้อมหัวห่วงค่ะ ท่านใดรับนะคะ วันนี้ปล่อยให้ที่ 450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 18 นะคะ รายการนี้เป็นสร้อยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะขออนุญาตนำออกมานะคะ เป็นหยกดำนะคะพี่ๆแล้วก็หากันยากด้วยนะคะหยกดำปกติจะเป็นหยกเขียวนะคะนี่ค่ะหนูได้แบ่งปันมาเพียงแค่1เส้นเท่านั้นนะคะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะด้านหน้าจะเป็นพระแม่กวนอิมค่ะนี่ค่ะองค์ลงรักปิดทองงดงามเลยนะคะพี่ๆดูนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นพระแม่กวนอิมนะคะคิ้วโค้งๆงดงามค่ะ องค์ลงรักปิดทองด้วยนะคะเป็นหยกดำนะคะพี่ๆแล้วก็ลูกประคำนะคะแต่ละลูกนะคะพี่ๆดูนะคะมีคราบทอง องค์ลงรักปิดทองนะคะทุกเม็ดเลยนะคะพี่สวยมากๆค่ะท่านใดรับเส้นนี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆนะคะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นหยกดำพระแม่กวนอิมนะคะท่านใดรับเส้นนี้นะคะ เส้นนี้น้องปล่อยแบ่งปันให้นะคะที่550 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆ เส้นนี้ท่านใดสนใจนะคะ550 บาทค่ะ ด้านหน้าเป็นพระแม่กวนอิมนะคะ จัดส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆขออนุญาตเก็บนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่19นะคะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะพี่ๆเป็นสร้อยเช่นกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ มือไปชนกล้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ สร้อยเส้นนี้นะคะห้อยด้วยนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ9ใบค่ะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะก็จะมีอักษรคำว่าโคสิตารามนะคะเป็นของหลวงพ่อกวยชัยนาทนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จปกโพ9ใบค่ะ นะคะขออนุญาตนะคะให้พี่ๆได้ดูสร้อยกันค่ะเป็นสร้อยประคำนะคะพี่ๆ นะคะเป็นสร้อยประคำนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะเส้นนี้นะคะน้องขอปล่อยแบ่งปันให้ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะพี่ๆเส้นนี้นะคะหมายเลข19ค่ะ550 บาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะวันนี้สนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ